สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้อความให้เลื่อนจากทางขวามาทางซ้ายคล้ายๆในจอทีวีแบบง่ายๆด้วยโปรแกรม Davinci Resolve กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการที่จะใช้ทำในวันนี้คือ เราจะใช้ keyframe ในการทำ โดยจะทำเฉพาะการเคลื่อนที่ทางด้านแนวนอน ขั้นตอนในการทำอันดับแรกครับ ผมจะเพิ่มข้อความเข้ามาก่อน โดยไปที่ Effect Library มุมซ้ายบน แล้วก็ไปที่ Title คลิกเลือกที่ Text แล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่ไทม์ไลน์ได้เลย หลังจากนั้นผมก็จะคลิกที่ขอบของ Text เพื่อปรับความยาวให้ตรงกับคลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์ครับ ต่อไปเราจะไปใส่ข้อความกันครับ โดยคลิกไปที่ Text ที่บนไทม์ไลน์ แล้วก็ไปที่ Inspector ทางด้านมุมขวาบน มาดูในส่วนของ Title ครับ ตรง Rich Text ให้ใส่ข้อความที่ต้องการไปได้เลย หลังจากใส่ข้อความเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปปรับแต่งข้อความอีกนิดหน่อยให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นครับ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะไปปรับแต่งตำแหน่งของข้อความให้มันมาอยู่ด้านล่าง โดยไปที่ Inspector ที่เดิมนะครับ เริ่มมาดูในส่วนของ Position มาดูตรงค่าของ Y ครับ คลิกตรงช่องที่ใส่ตัวเลข แล้วก็ลากซ้ายลากขวาเพื่อปรับตำแหน่งได้เลย ตอนนี้ผมก็จะปรับให้มันลงมาอยู่ด้านล่างครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ต่อไปเราจะไปใส่ keyframe ให้มันนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เช็คให้แน่ใจก่อนนะครับว่า Playhead ที่อยู่บนไทม์ไลน์ของเราเนี่ย มันไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้ว ต่อไปให้มาดูในส่วนของ position ครับ ตรงค่า x ตรงนี้ครับ ให้คลิกไปตรงช่องที่ใส่ตัวเลข คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากซ้ายลากขวาได้เลย ให้ลากมาทางขวาจนข้อความมันหายไปครับ เสร็จแล้วก็ให้มาดูตรงหลังของ position ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ให้คลิกเข้าไปทีหนึ่ง มันก็จะเป็นสีแดงเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้เป็นการใส่ keyframe ให้มันครับ ต่อไปให้มาที่ timeline ครับ ให้คลิก playhead ลากมาจนสุดของคลิปเลย ประมาณนี้แล้วกันครับ เสร็จแล้วก็มาในส่วนของ position เหมือนเดิมครับ ตรงค่า x ตรงนี้ครับ คลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากมาทางซ้ายเพื่อให้ข้อความมันวิ่งเข้ามา ให้ลากไปจนข้อความมันหายไปจนสุดเลยนะครับ สมมุติเอาสักประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองไป playback กันดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำให้ข้อความมันเลื่อนมาจากทางขวามาทางซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ลูกเล่นให้มันอีกหน่อย ผมจะใส่พื้นหลังให้มัน ผมจะเริ่มจากมาคลิกที่ข้อความที่อยู่บนไทม์ไลน์ของเราอันนี้ครับ คลิกแล้วก็ลากขึ้นไปทางด้านบนได้เลย มันก็จะไปสร้าง track ใหม่ขึ้นมา ต่อไปเราจะไปใช้ Solid Color เพื่อมาเป็นพื้นหลังให้มันครับ ให้มาที่ Effect Library มุมซ้ายบนครับ แล้วก็มาที่ Generator มาดูในส่วนของ Solid Color ครับ คลิกแล้วก็ลากเข้ามาใส่ที่พื้นที่ track ที่ว่างตรงนี้เลย แล้วผมก็จะปรับขนาดให้มันเท่ากับคลิปหลักครับ ต่อไปให้คลิกไปที่ Solid Color อันนั้นครับ แล้วก็ไปที่ Inspector มาดูในส่วนของ Color ตรงนี้ครับ คลิก แล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย สมมุติว่าผมจะเอาสีประมาณสีส้มแล้วกันครับ ก็จะเห็นสีส้มขึ้นเต็มหน้าจอ แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไป crop มันออกครับ ให้มาที่ Setting ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาหน่อย มาดูในส่วนของ cropping ผมจะ crop solid color อันนี้มาจากทางด้านบน ผมก็จะมาที่ crop top คลิก แล้วก็ลากได้เลยครับ แล้วผมก็จะ crop ให้มันอยู่สักประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไป playback ดูผลลัพธ์ที่เราทำกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับการทำให้ข้อความเลื่อนจากทางด้านขวามาด้านซ้าย เหมือนในทีวีแบบง่ายๆ และถ้าหากเราอยากทำข้อความแบบนี้ แต่ว่าให้มีลูกเล่นเยอะๆ เราสามารถใช้ Fusion ทำได้เช่นกันครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ